สวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปนานะครับ ไปฟาร์มของเรานะครับ บรรยากาศนะครับทางไปนานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผม วันนี้นะครับ หมอกลงเต็มเลยนะครับ มองแทบไม่เห็นทางนะครับ ออกจะเย็นๆหน่อยนะครับ วันนี้ หมายถึงอากาศเย็นนะครับ ไปครับผม สมัยก่อนนี่เดินเอานะครับ ระยะทางประมาณโลกว่าๆครับ ถ้าขี่รถนี่ก็จะใช้เวลาประมาณห้านาที ครับ เราก็จะขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นต้นสักนะครับ ผมเป็นต้นสัก บรรยากาศครับ ด้านขวามือตัวนี้นะครับ เป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับ เป็นศูนย์เด็กเล็ก สวนวัยเรียน ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็เป็นเขตป่าช้าชุมชนนะครับ เป็นป่าธรรมชาติครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ยุงโคตรเยอะเลยนะครับ ก็จะมีพี่น้องมาหาเก็บเห็ดนะครับ เป็นประจำนะครับ ในป่านี้นะครับ ก็มาบริจาคเลือดให้ยุงนะครับ ผม ครับ บรรยากาศ เข้าโค้งนะครับรถอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ผม แล้วก็มือเดียวด้วยนะครับ อีกมือหนึ่งถือกล้องโทรศัพท์นะครับ ถือโทรศัพท์นะครับ ผม ไปเลยนะครับ ผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ประมาณครึ่งทางครับ ตอนนี้จะเป็นถนนลูกรังแล้วนะครับ แล้วก็จะมีหลุมบ้างเล็กน้อย ลงไปครับเรื่อยๆครับผม เมื่อก่อนนะครับ สมัยเรียนประถมนะครับ ผม หลังเลิกเรียนนะครับ ต้องเดินนะครับ มามานานะครับ เนื่องจากว่าพ่อแม่นอนอยู่นาครับ บรรยากาศก็จะเป็นใต้ไฟตะเกียงนะครับ ผมตะเกียงไฟนะครับ ด้านล่างของเถียงนานะครับ ก็จะมีฝูงควายนะครับ ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ ซึ่งเป็นเลี้ยงควายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำนาด้วยนะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ต้องเลี้ยงควายนะครับ ผม ต้องเลี้ยงควายแทนพ่อแม่นะครับ พ่อแม่ก็ไปทำนานะครับ แล้วเราก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับ ต้องต้องคอยระวังด้วยนะครับ บางทีอาจจะมีพนักงานต้อนรับนะครับ ผม ที่เราไม่ได้คาดหวังนะครับ ต้องเตรียมตัวอยู่เสมอนะครับ ในการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ มาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าเด้อย่าเด้ บริยานเด้ เมื่อท่านเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ห้ามบิดหรือเร่งเครื่องหนีเด็ดขาดนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะวิ่งไล่คุณทันที และคุณอาจจะ สะดุดล้มเองนะครับ อาจจะเสียหลักนะครับ ตกหลุมนะครับ นั่นก็คือคุณเรียบร้อยนะครับ หมาไม่เป็นไรครับ หมามันวิ่งหนีนะครับผม มันไม่ช่วยคุณแน่นอนนะครับ ให้ทำการตวาดหรือดุพวกมันนะครับ ให้รู้ว่าเราไม่กลัว พอเราไม่กลัวนะครับ เขาก็จะหยุดนะครับผม เพราะว่า เขาก็กลัวเหมือนกันนะครับ เขาเป็นไปตาม อัธยาศัยเป็นไปตามนิสัยของเขานะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาก็ประมาณหกโมงนะครับผมหกโมงยี่สิบนะครับ บรรยากาศก็ แบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีรกๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ สมัยก่อนในแถวนี้หญ้าแทบจะไม่มีนะครับควายเยอะนะครับผม แต่ทุกวันนี้นะครับ เป็นการเลี้ยงแบบสมัยใหม่นะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในที่ใครที่มันนะครับ ไม่กล้าปล่อยออกไปนาคนอื่น ไม่กล้าปล่อยออกไปที่คนอื่นแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าปล่อยออกไปแล้วอาจจะไปเจอพวกสารเคมีนะครับ อันนั้นนะครับ เดือดร้อนแน่ๆนะครับ พวกสารเคมีไม่ว่าจะเป็นพวกยาฆ่าหญ้านะครับ สารกำจัดวัชพืชต่างๆนะครับ เป็นผลอย่างมากนะครับ อาจจะทำให้ควายของเรานะครับ เสียชีวิตหรือเลี้ยงไม่โตกันเลยทีเดียวนะครับ ผมอันตรายนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นสู่ถนนนะครับ ผม หน้าฟาร์มของเรานะครับ นี่ครับ เป็นถนนสายนะครับ หนองบัวลำพูนะครับ จะไปทางบ้านพร้าวนะครับ จะไป แล้วก็เป็นทางไปนะครับ ให้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของหนองบัวลำพูครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับผม